โอ้อันนี้เอามาสวนเด้อตอนนี้อยู่สวนเนาะ แล้วก็มาเฮ็ดกระตุก น้ำวางน้ำไว้ให้มดแดงแดงกินเนาะอันนี้เป็นต้นม่วง อยู่สวนนี่เนาะ saba มาสวนเด้อนี่เด้ออยู่ต้นม่วง เพื่อว่ามาเจาะเบิ่งหังไข่มดมีบ่เพิ่นยังบ่เห็นไข่มดเนาะเพราะว่า บ่เห็นหังเลยนะบ่มีหดหมดเพราะว่ามันแห้งแล้งแฮง ก็เลยว่าเออสงสัยมันบ่มีน้ำแล้วมันบ่มาอยู่เนาะก็เลยเอาตุกน้ำนี่มาวางไว้ อันนี้ saba คิดบ่ฮู้ว่าสิได้ผลบ่เนาะ นี่ มามื้อเช้านี่ saba มาแต่เช้าๆเนาะแต่เพิ่นยังนอนบ่ตื่นหมดฮะ ยังนอนบ่ตื่นตอนนี้แม่น สวยแล้วเนาะเพิ่นก็ลงมาเลยเด้นี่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 พี่น้อง มื้อเช้านี่บ่มีตัวใดไต่เลย บ่มีมดไต่เลยเนาะ หู้หู้เสยเนาะว่ามีมีน้ำเนาะ เดี๋ยวลงมาเลยพี่น้องเห็นบ่ ตัวมดนี่เนาะ
ลงมาแล้วยังบ่ได้เข้า
นี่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 ยังบ่เข้ากระตุกเนาะ มีต้นหนึ่งเจ้าเห็ดอยู่เฮือนหันแม่น เข้าเต็มกระตุกเลยเห็นบ่ นี่เด้เริ่มเลยเพิ่นก็สิเข้ามา หากินน้ำละ นี่ ต้นนี้มีอยู่หาหังพี่น้อง เอาลองเบิ่งลองเบิ่งสิได้ผลบ่ อันนี้อีกประมาณสี่หามื้อเด้อ saba สิมาแย่ สิมาแย่ไข่เพิ่นเนาะ อันนี้หังหังหนึ่ง หังที่สองแต่ว่าหังหังกับบ่ใหญ่เป็นได หาหกหังพุ่นแล้วนี่นะหังน้อยแต่ว่า นี่เนาะหังหนึ่ง saba บ่ได้ถือไม้ ขากล้องมา อันนี้เด้พี่น้องนี่เด้ ตัวนี้เป็น สามหังเนาะ อยู่ใกล้ๆกันฮะนะ มีหังใหญ่แล้วก็หังกลางหังน้อย สามหังเลยเนาะ นี่ เดี๋ยว saba ซูมให้เบิ่งอ่านี่เด้ หังหมดเฮา แล้วก็มีอีกทางนั้นก็มีเด้อ บ่ฮู้ว่า สิถาเฮาได้บ่ ย่านแต่มีเจ้าของเพิ่นมาเอาก่อน นี่ เออหอยไว้อีกยังอีกเด้อต้นมะม่วงทั้งหมดข่อยว่าสิบต้นบ่แม่นสิบสามต้น saba มาอยู่นี่เนาะ saba ปลูกต้นม่วง ได้อยู่สิบสามต้นพี่น้องใหญ่แล้วปานนี้เนาะ แต่ว่า ต้นม่วงใหญ่แล้วเพิ่นว่าใหญ่ ใหญ่ออกอยู่บนไม้ เนาะได้กินหมากหลายปีแล้วแต่ว่า ปีนี้ก็สิมา ฮอดยามก็สิมาจอบเอาหั่นแหละ แต่บ่ฮู้สิเหลือหน่อยหลายปานใดเนาะ นี่เป็นเฮือน saba ที่ saba เคยอยู่ เฮือนหลังเก่าเนาะตอนนี้บ่ได้อยู่เลย บ่ได้อยู่เนาะกงมะม่วงก็อ้อมหัวสวนเต็มเลยนี่ saba มาเก็บเครื่องเด้อนี่เด้อ อันนี้ตุบตุบห้างเลยเนาะ นี่อีกต้นนี้เป็นต้นมะม่วงกระสอก็จนใหญ่เลยพี่น้อง ต้นมะม่วงกระสอ แต่ละปี saba สิได้กินไข่หมดอยู่นี่เลย เพราะว่าอยู่นี่เขาก็สิมีน้ำหดดอกหมอกดอกไม้เนาะ สิบสามต้นสิบสามต้นพี่น้อง นี่เนาะ สิบสามต้นอ้าวยังสองยังยังยังสามต้นเด้อ ยังสี่ต้นผู้ใดเขายังบ่ได้ใส่น้ำให้นี่ จัดการ จัดการให้มันได้ อันนี้ต้นมะม่วงก็ซอพี่น้องตะกี้บ่ฮู้ว่าต้นมะม่วงก็ซอนี่สิปลูกได้บ่เนาะ saba ปะไว้ให้มันใหญ่กินกินในมันแล้วก็ถิ่มลงนี่เนาะ หวานลงนี่แล้วแบบว่าใหญ่เลยได้กินหมากแล้วได้สองปีเลยดิ ได้กินหมากแล้วสองปีแล้ว ต้นมะม่วงก็ซอแล้วมะม่วงต้นนะนะ นี่เนาะ มัดไว้เพิ่น ตะกี้บ่ได้ยากเด้ ทั้งอาหารทั้งน้ำใน หดดอกไม้กับเพิ่นก็กินเองอันนี้แม่น เด้อพี่น้อง เนาะมื้อนี้ก็ saba ก็สิเอาอัน อันนี้เป็นขีบปลาแดก เพราะว่ามื้อนี้บ่มีเศษอาหารถ้ามื้อใดมีเศษอาหารมีเศษปูเศษปลาหั้นนะ saba ก็สิเอามา เอามาให้หมดเนาะอันนี้แม่น saba สิเอาให้มดแดงเด้อ saba สิใส่ในจอกนี่เนาะ ตอนนี้ saba มันมี มีข้าว มีปลาแดกขีบปลาแดกที่ว่าเฮาถิ่มแล้วนะ แบบมันอายุมันหลายปีแหละ อายุรุ่นเลย ปลาแดกเก่า ดำๆแบบนี้แล้วเนาะ เพราะว่าอันมดนี่ ส่วนหลายก็เห็นเพิ่นอัน เพิ่นสิกินอัน เศษปลา มีเศษปลามีเศษอาหารต่างๆเนาะ ก็มีเมียงไม้และถ้าเพิ่นกินธรรมจากธรรมชาตินะ ในนั้นก็มีทั้งหดขี้กระเดือนพู้นแหละเนาะซาเฮา เฮาได้อัน ได้หมด ได้หมดมาหั่นนะไปแหย่หมดมาหั่นนะ มีหดขี้กระเดือน ตะกแตนแมงไม้ประเภทต่างๆเนาะมันก็สิเปื้อนอันนี้เฮาสิเอาอาหารเป็นปลาแดกนี่ให้เพิ่นกิน เดี๋ยว หลายปวดว่าตัวนี้ ธรรมดาก็ใส่บนกว้างๆเนาะ แต่สบาใส่บนแคบๆให้เพิ่น เอาเห็ดครัว อันนี้สิเห็ดครัวไตเพิ่น นะครัวไตลง ยันมืน อันนี้เห็ดครัวไตให้ จอกน้อยๆไผมีขุใหญ่ก็ใส่ขุใหญ่ได้เด้อทุกคน แต่ก็อย่าแคบแน่เลยเนาะ ปากคนที่แคบแล้วสบายสิจุสิปอนไม้ลง ไม้นี่เป็นปอนลงเพื่อให้เพิ่นไต่เนาะเป็นสะพานไต่ เป็นสะพานให้เพิ่นไต่ลงกินน้ำ เออเอาจากสีซะมัดอยู่ระดับนี้ซะ อันนี้เป็นต้นมะม่วงต้นขนาดน้อย แต่อันต้นนี้ค่ะมันอยู่ใกล้เฮือนเนาะก็สิได้รดน้ำตลอดอยู่ นี่ อันนี้มันรีไซเคิลเนาะปอกกล้วย และสบาก็สิมีไม้ตัวนี้จุ่มลงให้น้ำ ให้มันไต่ลงกินน้ำ ให้กูเห็นกูเลย นี่จับ ไป อันนี้เนาะ มาเอาทีละอันติวะ สบากะสิ เอาอัน อาหารเพิ่นเควนไว้ให้เนาะ เพราะว่าอันคันเฮาเห็ดเป็นบ่วงเลยหั่นน่ะมันสิห่อยากก็เลยมามัดอยู่เนาะ สอดเขาก่อนเนาะเฮาจึงมัด อันนี้เป็นจอกน้ำที่เฮาใส่แล้ว สบาก็เอามาเจาะ เจาะแล้วใส่เสือกฟางมัดนะพี่น้อง เสือกฟางมัด อ่า นี่ เสือกฟางก็สามารถเพิ่นสามารถไต่ลงมาได้คือกัน ทางในทางในนี่เริ่มมี หมดเต็มอยู่ละ มามาบนนี้ ใคร เห็นแต่มือ อุ้ยไม่ตกเอาไปใส่ให้ก็ได้ สบายที่ใส่สองจอกอยู่นี่เนาะต้นนี้ ใส่สองอัน แต่ว่ามีสามเลยนี่ตัวอยู่ในก็มี เจาะหน่อยพอแล้ว เห็นผลน้ำประจากหวาน สามารถ อันนี้ได้นี่นะเพิ่นจิตใจลงมาในเสือกนี่ก็ได้ เบิ่ง โอ้ยลืมเกี่ยวซ้ำเนาะ สิบ่ไหลหนีบ่ เออมาติดกับตัวนี้ก็ได้ เบิ่งหน้ามาเบิ่งพี่น้อง ยันเพิ่นไหล พักได้ นี่สบากะ เฮ็ดแล้วแลพี่น้องอันนี้เป็นไม้ตัวนี้เป็นเพื่ออันน่ะเด้อ เพื่อเพิ่นไต เพื่อเพิ่นไตลงเนาะ เป็นครัวไตเป็นสะพานไตลงอยู่ตรงนี้ ใส่จอกน้อยๆ สังเกตพี่น้องสังเกตนี่ เริ่มเข้าไปแล้วอาหาร โอ้ อาหารตอนนั้นอาหารเศษบักหลายหนึ่งบ่ได้ถอกให้เพิ่นกินเนาะ เอาไม้ลงให้เพิ่นก่อน อันนี้เป็นตะขีบปลาแดกเนาะเฮาสิยังบ่ได้มีเศษอาหารเฉพาะมื้อนี้ มื้อหน้าเฮามีอาหารหยังเฮาก็สิเอามา ให้เพิ่นเติม โอเคเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิป อันนี้จะเป็นคลิปที่ว่า saba หมดมันมีอยู่ในต้นอยู่แล้วเนาะพี่น้อง saba ก็เลยเอาอาหารเอาน้ำมาให้เพิ่นเนาะเพื่อจะเฮ็ดให้เพิ่นนั่น ได้กินอาหารอิ่มแล้วก็มีน้ำ ให้กินพร้อมเนาะลองเบิ่งว่าเพิ่นสิได้ไข่ ออกมางามบ่ห่างกันน้อยๆนี่ อันนี้ห่างเพิ่นเด้อนี่พี่น้อง นี่นี่ ห่างหมดนี่นี่ มื้อหน้าจังสิแกะให้เบิ่งเนาะ ให้อาหารเพิ่นก่อน ก็บ่ทั้งใหญ่ดอก แต่ถ้าเพิ่นได้กินอาหารดี ก็สิมี ไข่ตึงให้เฮากิน เพิ่นว่าราคาไข่มดส้มแพงๆเลยเดี๋ยวนี้เนาะ ยังบ่ลงหลายเนาะตัวนี้เนาะปลาแดกสงสัยสิบ่ได้ฝนเด้อย่านเพิ่นเหม็นบ่จัก ว้าว นี่อยู่ในกระตุกนี่พี่น้อง <laughs> โอ้พากันหามตอนหมูออกมาหอดนอกเลย นี่เต็มเลย กินซีนกินซีน พากันกินซีนหมูพุ่นนะ <laughs> โอ้ก็เลยบ่บ่บ่แลปลาแดกบ่ เบิ่งนี่เนาะ ปลาแดก ปลาแดกนี่ลงน้อยหนึ่ง เพิ่นสิลงอยู่น้อยหนึ่ง <laughs> ตัวนี้สุดยอดเลยบักละหลายนี่นะ สิอยู่สิไข่ให้อยู่บ่ saba ก็เห็นไปจังสีละพี่น้อง เก็บตามประสบการณ์เล็กๆน้อยๆ saba เอาซีนหมูใส่กระตุกมามัดใส่ต้นมะม่วงนี่เนาะ เวลาผ่านไปได้สองชั่วโมงก็ได้ได้สำนีเลยเด้นี่นะ หมดมาเต็มเลย เขาเต็มกระตุกเลยเนาะ เวลาผ่านไปสองชั่วโมง ที่ว่าเราเอา เอาซีนหมูมาใส่ในกระตุกนี่ปะไว้ให้เพิ่นนี่เนาะ แต่ในจอกปลาแดกเฮานี่ยังเลย ยังบ่ลง บ่อยากมันบ่แซ่บ <laughs> สังเกตเบิ่งก้นเพิ่นนี่เพิ่นได้กินน้ำก้นใสๆเด้อพี่น้อง อันนี้ อันน่ะก้นใสเต้งเลยนะ